แหม มดแดงโอ้โห มดแดงเล่นใหญ่จัดหนัก บอกว่าถอดเบาะออกมาล้างเป่าฝุ่น มดแดงเล่นใหญ่ครับ ถอดเบาะก็จริง แต่ก็ถอดพรมด้วยนะ ดูดิ แม่ ลดราคา 350,000 นี่ ล้างภายในอย่างกันราคา 500,000 ตายแล้ว ไหนไปดูหน่อยสิล้างออกภายในเป็นยังไงบ้างผุไหม มดแดงมดแดงมดต้องป้อดปล่อยมันแห้งเอง เพราะเขาเหลืองมันแล้ว โอ้ภายในงามตัวนี้ไหม เฮ้ยภายในสวยอยู่นะเนี่ย โอ้ ใช้ได้อยู่ภายในแต่ก็มีบ้างนะตรงนี้นะ เนี่ย มีผุอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่มี แต่ตัวนี้มันมีชุดซ่อมนะตัดตรงเนี้ย ซ่อม โอ้ภายในยังครบยังอะไรดีอยู่นะเนี่ยล้างไปล้างมานี่สวยอยู่ เผลอๆทำดีๆนี่มีแอร์นะเนี่ยมันมีตัว thermo ด้วยมีแอร์นะเนี่ย ดูคันเกียร์ยังใหม่ๆอยู่เลยไหมก็ว่าอยู่ทำไมเกียร์มันเข้าง่ายแท้วะ ผมก็ว่าอยู่ทำไมเกียร์มันเข้าง่ายจังเลย นี่อันนี้ล้างภายในออกดิมดแดงนี่ดำๆนี่ อันนี้ล้างออกจากข้างในดิ แม่ โหดจัดว่ะ เต็มมาเลยเต็มอยู่นี่ ต้องล้างออกดิก่อนเขาจะพ่นสี สีก็มีแตกมีพองนะครับเนี่ย สีแตกนะครับไม่ใช่ว่าไม่แตกแต่ลดราคาไม่แพง ลดราคาแค่ 350,000 บาทเองเอาอะไรมากมาย เนาะ โอ้ฝั่งนี้ก็ไม่ทะลุนะ โอ้มีอยู่มีทะลุอยู่ ตรงนี้แต่ โดยรวมก็โอเคนะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ เพราะบางนี่มันตัดบอกสิคือบ่อนั่น หมุนบอกสิคือตัดขาดออกเลยสั่น ฮะ บ่ต้องมาถอดบ่ต้องถอดเอาไว้จังซี่ล่ะ เล่นใหญ่ไฟกระพริบเลย ตรงนี้ ต้องเอาล้มเป่าเอาแต่มันแห้งก่อน ตั้งที่ทาสีเลยตรงนี้จะทาสีดำทาสีดำกันสนิมก่อนเอาผ้าลง ยังไงมันก็ต้องถอดได้ถอดแล้ว แต่คันเกียร์สวยดี ไปไปมาๆรถคันนี้สภาพโอเคนะมันก็มีผุข้างนอกบ้าง นี่ ถ้าชงเชสซีก็สวยนะ ล่างเครื่องดีไปเนี่ยมดแดง ฮะล่างเครื่องดีไป ยกหัวขึ้นก็ด้วย ยกหัวขึ้นเบื้องด้วยเนี่ยขาหลังเก๋งก็มีนะมีบ้าง เก๋ง มีบ้าง สะอาดดี เดี๋ยวจะใช้น้ำยาตัวนั้นล้าง อีกที หนึ่ง เนี่ยยกไว้ให้น้ำมันไหลออกมาทีละ เดี๋ยวน้ำจะไหลออกมาเดี๋ยวมันจะแห้งเอง หลังคาก็โอเคอยู่ โอ้ยต้นทุน เท่านี้เอง ยังไม่ถึงปีเลยเนี่ยเกี่ยวข้าวยังไม่ถึงเดือนพฤษภาเลยหมดงวดแล้วไปเอาไอ้ขวดสีสมมาไป จะทรงเชสซีสวยนะครับ เดี๋ยวพ่นสีให้ พ่นสีนี่เต้าแหนบตัวนี้ผมเปลี่ยนแล้วมันแตก เปลี่ยนละของล็อกกี้ของมันเลย เปลี่ยนให้แล้ว เดี๋ยวพ่นสีเก็บสีสวยๆ ใส่ผ้าวงผ้าใบกลับคืนใส่ท่อพักกลับคืน ผมก็ว่าโอเคอยู่คันนี้ เปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรดีๆ เดี๋ยวจะล้างเครื่องเดี๋ยวจะให้ ดูตอนนี้เอาไว้นะ ว่ามันจะแตกต่างกันไหม เดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาล้าง น้ำยาก็น้ำยาเซียงกงธรรมดานี่แหละมันมีคอมแอร์แล้วคันนี้มันมีคอมแอร์นะเดี๋ยว ผมว่าแอร์มันต้องเย็นแน่เลยถ้าใส่คอมเข้าไปอะ ถ้าต่อคอมต่ออะไรเข้าไปผมว่าแอร์มันต้องเย็นแน่เลย เนี่ยสายคอมมันก็ยังมีอยู่ สายคอมแอร์ก็ยังอยู่ สายคอมแอร์ยังอยู่ ยังครบอยู่เดี๋ยวจะไล่ ดูสภาพไว้ มาลองดูความแตกต่างกันนะว่าแตกต่างกันไหมเมื่อกี้ผมก็ใช้น้ำยาล้างไป ก็จะเห็นว่าเหล็กเงาขึ้นนิดนึง เพราะเขาพ่นสีใส่ ความแตกต่างก็จะแห้งๆหน่อย ความชัดเจนของแป๊บน้ำมันก็จะเงาขึ้นมานะครับพอพ่นสีใส่แล้วเสียดาย จริงเครื่องตัวนี้สวยมากเลยนะ เช็ดทรงเช็ดซีเดี๋ยวให้มันแห้งแล้วพ่นสีนะครับ ถ้าไม่พ่นก็มันก็จะลอกๆนะมัน ไม่สวย พ่นดีกว่าของเดิมมันก็สวยอยู่หรอกแต่ เนี่ยอย่างกระบอกมันก็ลอก ข้างนอกข้างใน ไปดูฝั่งนั้น เห็นไหม แผ่นเก็บเสียงก็จะเงาขึ้นมานิดนึง นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทก็ กิ๊บใหม่ เครื่องสวยนะครับรถคันนี้ ใช้ยาวๆไปเลย ทีแรกซีลกระปุกพวงมาลัยรั่วนะเปลี่ยนเรียบร้อยครับเปลี่ยน เหลือยางเดี๋ยวจะไปบ้านหนองบุญชูไปเอายางสัก2 เส้น ก็ไปดูในโกดังแล้วไม่มีนะ นี่ก็พ่นนะครับมันไม่สวย พ่น เปลี่ยน ปั๊มเบรกนะครับแม่ปั๊มเบรก ถัง ซาลาเปาเบรกเปลี่ยนแต่ข้างหลังไม่ได้เปลี่ยนยังใช้ได้อยู่ นี่นะครับมันถลอกมันลอก ลอกออก สีมันถลอกออกนะครับเปลี่ยนซีล กระบอกดำนะครับมันก็เลยสีมันก็เลยถลอก มันรั่ว ก็สรุปคันนี้ซื้อไปก็เอาไปวิ่งเลย ใช้งานได้เลย ถ้าเปลี่ยนยาง6 เส้นนี้ก็เอาไปจวดเลย ไม่ต้องซีเรียสว่ามีองค์มีแอร์อะไรหรอก เอาไปจวดหาเงินก่อน ค่อยว่ากัน ผมใต้หัวก็ยังโอเคอยู่ ใช้ได้ดีอยู่ หัวหมูหลังเครื่องก็ชัดเจนดีสวยงาม เกียร์ไม่หลุดนะครับแต่เฟืองท้ายมีหอนนะครับวิ่งมา หอนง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 อนนะครับเดี๋ยวจะดูน้ำมันก่อน เขาวิ่งมาน้ำมันมีหรือเปล่าจะตรวจดูน้ำมัน อันนี้พูดกันตามจริงเลยนะไม่มีหมกเม็ดนะครับ ส่วนมากสีมันจะถลอกมันรถมาหลายปีแล้วนะครับเสาหลังก็ พอได้ เอาไปวิ่งได้อยู่หาเงินได้อยู่ นี่แค่เอาไปปะ ดีดขึ้นปุ๊บแล้วก็เชื่อมในแนวเดิมนะครับ อันนี้ก็ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ปะเข้าไปก่อน แล้วราคามันโอ้โหเงิน350,000นี่ได้ล็อกกี้เลยนะ เครื่อง195นะครับ เครื่องดีเลยทีเดียว มดแดงจี้ได้เจ้าบาทด้วยจี้ได้มึงเจ้าบาทด้วย ไอตัวสายสตาร์ทหลุดนะครับยังไม่ไปทำไฟเดี๋ยวให้มดแดงจี้ ลองจี้ดู มีแบตหรือเปล่า ไปล่างรถ เครื่องดีนะครับเครื่องดี แต่รอบสูงไปนิดนึงเดี๋ยวเอากุญแจมาตั้ง นี่รอบประมาณนี้พอดี เวลาเราเข้าเกียร์เนี่ยมันถึงจะไม่มีเสียงก้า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 นะถ้ารอบมันสูงมันจะมีเสียง ประมาณนี้ โอ้คันเร่งนี่ตามมือเลย จริงๆแล้วรถคันนี้ท่อวนนะ เนื่องจากว่าท่อพักเขาถอดออก อยู่ตรงไหนล่ะ อยู่ฝั่งโน้นแหละ ถ้าใส่เข้าไปนี่แป๊ดเลยนะเนี่ยแป๊ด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 เลยอ่ะ เดี๋ยวจะไปต่อไปท่อแป๊ดให้ ท่อวนอยู่แล้ว เอากุญแจไปไว้ เก็บเลยคันล่างเสร็จแล้วรถเช็ดไอ้รถไอ้พวกลิฟ ปั๊มแรงดีเว้ยปั๊มสู้มือมากเลย โอ้แน่นอนจัด ปั๊มสู้มือมากเลย เอ๊ทำเล่นๆนี่ไม่ใช่เล่นๆนะคันเนี้ย เครื่องดีมากนะเนี่ยเครื่องดี ตอนไปซื้อมามันก็มีไอระบายหน่อยนึงนะครับ มีนะไม่ใช่ไม่มี ทำไมไม่ซูมล่ะ แต่เวลาเบิ้ลเนี่ยไม่พ่นน้ำมันนะ โอเคอยู่ เพราะตอนไปซื้อในเช็คดูหมดแล้วเครื่องรถคันเนี้ย เขาทำมา ก่อนที่เขาจะไปทหารเนี่ยเขาทำเครื่องหมดไป60,000 กว่า นะครับเขาบอกเลยว่าทำเครื่องหมดไป60,000 กว่าบาท นะ แล้วทีเนี้ยพอกลับมา ก็ไปได้เมียซะ พ่อก็เลยขาย เขาบอกว่าอย่างนั้นนะสตอรี่ของคันนี้ ใต้ลงใต้ดำก็ยังสวยๆอยู่เลย เปลี่ยนแค่เสาฝาข้างนี้ก็โอเคแล้วครับพื้นมันไม่ได้ทะลุ ฝาข้างมันขี้เหร่ เนี่ย ลอกหัวลอกสีหัวสีกระบะออกทำใหม่เนี่ยโอ้โห มูลค่าเนี่ยมันก็จะเป็นทรงนี้เลยนะนี่ เนี่ย ผมแนะนำเอาไปทำก็ได้ครับประมาณ 20,000 22,000 อ่ะลอกสีหัวออกทำใหม่ช่างเจ นะครับ ช่างเจหลังปั๊มน้ำมันปตท.ชุมพลบุรีอ่ะก่อนจะข้ามไปสตึกอ่ะ นะ เราต้องเปลี่ยนฝาข้างใหม่ ฝาข้าง 2,300 กว่าบาทฝาข้าง แล้วก็ เสาตัวนี้ก็ต้นละ140นะต้นละ140 บาท บานพับก็เอาอันเดิมก็ได้นะครับ ตัดตรงนี้ออกก็เอาอันเดิม แผ่นปิดเสานี่ก็120ตัวนี้เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นแทงทะลุเสาเพราะว่าเสาหลังเราต้องเปลี่ยนเสาหลังเนี่ยต้นหนึ่งประมาณ900ใช้ได้สองข้างเลย900 บาทนะครับ30 เซน900ใช้ได้สองฝั่ง เราก็เอาเมตร60นะครับมันจะฝั่งละ80นะเสาหลัง ฝาท้ายก็ใช้ได้ นะ ใช้ได้พื้นก็ใช้ได้แค่ดันตัวนี้ขึ้นนะครับพื้นไม่ทะลุ พื้นยังดีอยู่นะ ทะลุแค่ ฝาข้างเสา นะครับเสา น่าจะเกิดจากการดีดท้ายนะผมดูละ เปิดฝาข้างแล้วดีดท้ายแน่เลยแบบนี้ทรงนี้ แต่ใครถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสก็เอาไปใช้ก่อน ผมบอกเลยเอาไปหาเงินก่อน เนี่ยสมมติเกี่ยวข้าวปีนี้เอาไปหาเงินก่อน เครื่องมันดีอยู่เอาไปหาเงินก่อนค่อยๆปรับปรุงเก็บเล็กผสมน้อยเก็บ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะได้ เนี่ยเมื่อเช้าผมก็ขายคันนี้แล้วนะครับล็อกกี้คันนี้ขายแล้วขายไปขอนแก่นนะครับเป็นคนจังหวัดตรัง มาได้เมียอยู่อุดรทำงานอยู่ขอนแก่น แล้วก็ NRR ก็ขายไปที่ NRR คัน195แรงก็ขายแล้วมัดจำไปแล้วนะครับ มัดจำไปเมื่อช่วงบ่าย ราคา 250,000 นะครับ มัดจำไปแล้ว NRR นะ ก็ใครที่ยึกยักก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับของจริงเขาวิ่งมาจบเลย นะ ขอบคุณครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ